สวัสดีค่ะมาทำขนมกุยช่ายทอดกันค่ะ สูตรนี้จะกรอบนอกนุ่มในและมีวิธีทำน้ำจิ้มอร่อยๆมาฝากด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใบกุยช่ายเมื่อล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นกันเลยนะคะสำหรับโคนต้นสีขาวๆถ้าแก่เกินไปก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน วันนี้เราใช้ใบกุยช่ายทั้งหมด 300 กรัม ต่อไปมาผสมกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมจะวางไว้ให้ท้ายคลิป ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทราย เกลือ เบกกิ้งโซดา ซึ่งเบกกิ้งโซดาจะช่วยทำให้ใบกุยช่ายเขียวสวย และยังมีส่วนช่วยทำให้แป้งกรอบอีกด้วยนะคะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะตามด้วยพริกไทยป่น พริกไทยป่นจะช่วยเพิ่มความหอม คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต่อไปก็ใส่น้ำมันพืชและแป้ง เสร็จแล้วก็ใส่แป้งได้เลยค่ะ เราจะใช้แป้ง3อย่างด้วยกันนะคะ มีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า และแป้งข้าวเหนียว คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนวดด้วยมือ การนวดด้วยมือก็จะช่วยทำให้ส่วนผสมเข้ากันดีขึ้น พอนวดจนเข้ากันดีแล้ว ต่อไปก็นำไปผัดค่ะ ตั้งกระทะแล้วใส่กุยช่ายที่เราผสมไว้ลงไปได้เลย คนไปมาพอแป้งสุกกุยช่ายก็จะติดกันนะคะได้ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็นำไปใส่ถาดแล้วเตรียมนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ก็ตั้งหม้อรอไว้เลย ทาน้ำมันรองถาดด้วยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วความหนาก็กะเอานะคะ สูตรนี้ก็จะได้2ถาด ขนาดของถาด 6 นิ้วคูณ6 นิ้ว พอเสร็จแล้วก็ไปนึ่งเลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่ง 20-30 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มเราจะทำไม่เยอะ ใช้น้ำตาลทราย 1 ทัพพี น้ำส้มสายชู 1 ทัพพี ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ และเตรียมสับพริกขี้หนูแดงไว้ด้วยนะคะเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 2 ทัพพีนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา ในส่วนของพริกขี้หนูแดงจะยังไม่ใส่นะคะ จะใส่ตอนที่น้ำจิ้มเย็นตัวลงแล้ว ซึ่งวิธีนี้จะทำให้น้ำจิ้มไม่เสียเร็ว ซึ่งวิธีแยกแบบนี้ก็จะทำให้น้ำจิ้มเก็บได้หลายวันเลยค่ะ ต่อไปก็นำไปตั้งไฟ พอน้ำเดือดแล้วน้ำตาลละลายก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มที่ได้ก็จะได้ครึ่งถ้วยแกงแบบนี้เลยค่ะตอนนี้กุยช่ายนึ่งก็สุกแล้ว ต่อไปก็นำมาตัด แล้วนำไปทอดได้เลยค่ะ ถ้าชอบกรอบๆก็ตัดชิ้นเล็กหน่อยนะคะ หรือถ้าจะกินแบบนึ่งก็ไม่ต้องนำไปทอด สำหรับวิธีทอดให้กรอบนอกนุ่มใน เราจะคลุกด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ นอกจากจะกรอบแล้วเวลาทอดแป้งก็จะไม่ติดกันด้วยค่ะ คลุกแห้งๆแบบนี้จากนั้นก็นำไปทอด ทอดพอให้ได้สีเหลืองทองก็ตักขึ้นได้เลยค่ะสำหรับขนมกุยช่ายดูเหมือนขั้นตอนเยอะแต่ไม่ยากเลยค่ะ กรอบอร่อยทำกินเองสะอาดและปลอดภัยสำหรับน้ำจิ้มเวลาเราจะทานก็ใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ และน้ำจิ้มส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนมาดามเจนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ หรือจะสนับสนุนผ่านทางพร้อมเพย์หรือ QR Code ก็ได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ